คาถานี้เป็นคาถาที่หลวงปู่ท่านให้มา หลวงปู่ท่านบอกว่าให้ใช้เสกเป่าใส่ตา คนไหนที่เจ็บตาปวดตา เป็นโรคตาแดง ตาบวม หรือตาอักเสบก็ตาม ให้ใช้คาถานี้เป่าเสกใส่ โดยให้ยกมือทั้งสองข้างของตนเองขึ้นมาประกบหน้า แล้วลืมตาขึ้น ห้ามหลับตาเด็ดขาด แล้วให้ท่องเสกคาถานี้เป่า โดยว่าดังนี้ โอมนั้นวันนี้เพียง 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 โอมนั้นวันนี้เพียง